ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของที่ต้องใกล้ตัวแน่นอนนะครับและออกบ่อยๆนะครับ ก็คือ ตัวหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารบ้านเมืองที่ดีบางคนก็นึกถึงธรรมาภิบาลนะครับ เราลองมาดูนะครับข้อที่น่าสนใจ ข้อนี้ครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีมีเป้าหมาย สำคัญที่สุดคือมันมีอยู่เจ็ดข้อใช่ไหมเกิดผลประโยชน์สุขของประชาชน หลักธรรมาภิบาลจำได้แล้วเนาะนี่คุณใสร่วมชอบค่านิติธรรมคุณธรรมความโปร่งใสการมีส่วนร่วมความรับผิดชอบความคุ้มค่า ใช่ไหมหกข้อ นะครับนิติศาสตร์ไม่ใช่เนาะต้องใช้คำว่า นิติธรรม นะครับ ส่วนราชการมีหน้าที่พัฒนาความรู้ ให้ส่วนราชการมีลักษณะเป็นอย่างไร นะครับเป็นองค์อะไรนะองค์กรหรือองค์การ องค์การแห่งการเรียนรู้นะครับต้องเอาตัวใหญ่นะครับเอาใหญ่นะครับก่อนเล็กการใหญ่นะครับ ข้อใดไม่ได้ร่วมจัดทำแผนบริหารราชการหลังจากรัฐบาลแถลงนโยบายแล้ว นะครับสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ อันนี้เป็นช่วงของนโยบายเขานะครับไกลไปก็ไม่ไม่พูดก็ได้แถลงนโยบายแล้วเนาะนะครับใกล้ตัวเราก็คือแผนบริหารราชการแผ่นดินเป็นแผนสี่ปีแผนปฏิบัติราชการประจำปีเป็นแผนหนึ่งปีนะครับหน้าที่โรงเรียนเราแผนปฏิบัติราชการกระทรวงสั่งให้ทำแผนสามปี <laughs> นะครับ ใครเป็นผู้ให้ความเห็นชอบ นะครับข้อที่สิบหก นะครับ ในแผนปฏิบัติราชการประจำปีนะครับ รัฐมนตรี นะครับ ในการบริหาร ราชการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนส่วนราชการต้องดำเนินการยึดหลัก ยึดหลักจำได้ไหมครับประชาชนเป็นศูนย์กลางที่จะได้รับบริการจากรัฐ กฎหมายในข้อใดที่กำหนดให้คณะรัฐมนตรีจัดให้มีแผนบริหารราชการแผ่นดินนะครับ นะตัวนี้แหละพรดตัวนี้แหละ <coughs> ถ้าถามนะครับนโยบายอันนั้นเขาที่เขาพูดสมัยเก่านะครับถ้าพูดสมัยรัฐบาลของ นะครับนายเศรษฐานะครับทวีสินเป็นยังไง <coughs> นะครับเน้นมาที่การศึกษาเรา นะครับ แล้วก็มาในส่วนของ การทบทวนนะครับการอะไรนะครับ โอเคอันนี้น่าสนใจนะออกครับข้อที่ยี่สิบสาม เมื่อส่วนราชการได้รับการติดต่อสอบถามเป็นหนังสือจากประชาชนต้องตอบภายในกี่วัน สิบห้า วันนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ต้องจัดทำเกณฑ์การบริหารบ้านเมืองที่ดีอย่างน้อยต้องมีอะไรครับ นะการลดขั้นตอนใช่ไหมครับ การปฏิบัติงาน ในกรณีที่ได้รับการร้องเรียนหรือเสนอแนะจากข้าราชการ หรือจากส่วนราชการอื่น เรื่องใดให้ส่วนราชการออกกฎระเบียบพิจารณานั้นนะครับ ตามข้อใด ทันทีนะครับ